อ้าว
เดี๋ยวเอาลวดมาต่อเนาะอันนี้จบเลย
อ๋อ
ขอลวดอีกอันหนึ่งได้ปะ ดอกใหญ่ ไม่นะ อ่ะแกะ อ่ะแกะจะจับ วิธีแกะ อย่างนี้ก่อน
แกะตุ้งๆก่อน
อย่างนี้ก่อนแล้วแล้วหาหาชายที่มันเป็นอย่างนี้ให้เจอ เนี่ย
ชายริมชาย
จ้ะหาริมชายอย่างนี้ให้มันเจอแล้วค่อยรูดอย่างนี้มันจะสวย
ขวา ซ้ายขวา
จ้ะ หารูให้มันเจอก่อนนะจับไว้ หารูก่อนนะหารูให้เจอแล้วก็หาชายผ้าให้มันได้มันจะลงมุมของมันเองอะจ้ะ
นี่ หญิงเหล็กนะเนี่ยไปทำงานมา
เหรอ
โอ้โหสุดยอดรับจ็อบ
อ๋อวันนี้มีงานเลี้ยงอ่ะพี่
อ๋อ
ที่นั่นเรามี
อ๋อ พิเศษ
อ๋อเดือนที
ติดนี้
พิเศษ
อ๋อ ดอกนี้สวย
สีเหลืองสวยนะสีมัน
สวยเนาะ ผ้ามันใหม่ด้วย
สีเหลืองผ้าใหม่ด้วย
อันนี้ผ้าใหม่ เก็บเอาไว้เก็บจนหาไม่เจอ
ต้องหกสวย เออหาวกำลังหาว แดดดำเนี่ยวันเนี้ย
เขาทำผ้าให้เราอย่าง ไม่ทิ้ง
ไปยัง
เราก็กินนี่ได้ปะล่ะหรือว่าเราไปหาเขา
เขาสั่งวันนี้
เราก็กินนี่เขานู่นเขากินนู่นสิ
เออเราก็กินนี่เขาก็กินนู่นไปส่วนกินนู่นก็กินนี่แล้วให้พี่ป๋องพูดเอาไปทางโน้นเราจะไปทำไมเราก็กินนี่นะ
ยังไง เออ
หมดแล้วเนาะ อ่ะ
โอ้สวย
โอ้งามโอ้นี่งาม
เออ
อันนี้สวยจังเลยอ่ะ ผ้ามันเยอะเนาะ
เออ แล้วมันก็เออนั่นแหละดอกเด่น
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเข้าไปข้างในแล้วพี่ส่งรูปมานะ
ตอนนี้กำลังติดดอกอยู่นะคะ ดอกสีเหลือง ฉลองวันพ่อนะคะ วันนี้
ร้านจะต่อยัง
มันสั้นใช่ป่ะพี่อ่ะไม่เป็นไรเอาเอานี้ให้มันสุดก่อนแล้วค่อยเอาใหม่อีกรอบนึงนะ
เออเอาสั้นๆก่อนเดี๋ยวค่อยมาสู่
อันนี้อันนี้มาต่อ
เฮ้ยจะต่อเหรอ
เออ
ไม่ไม่ไม่เอาเอาอันนี้ให้มันหมดก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวค่อยเอาอันใหม่นี่อ่ะ
อ้าว
นี่อ่ะ อ่ะพี่ดูฟัง
เออเอามาใส่กันเลย
อ่า
จะไปทางไหนเนี่ย
ไหนไหนอันอันนี้มาดิ
อ่ะ
อันไหนอีกฝั่งนึงอ่ะ
อีกอีกฝั่งพี่เมื่อกี้เหรอ
อ่ะ
อันนี้ให้มันสุดก่อนนะ
อีกฝั่ง
อ่ะแล้วเอาไปพันกันนี่อ่ะ นี่เส้นนี้เออเนี่ยนะพันกันแกนกลางนี่นะ
โอเค
เออเก็ต
อ่ะแล้วพี่เอาลวดมาใหม่อีกเส้นนึง
อ่ะ
เดี๋ยวไปเอายาวมาอีก
ลวดมาใหม่อีกเส้นนึงแล้วก็
นี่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 
ลวดกลางเลยกลางดอกอ่ะพี่
ใส่ไปแล้ว
ใส่กลางดอกก่อน ใส่กลางดอกก่อน อยู่กลางดอกเราอะ อยู่ตรงกลางดอกเออพยายามเอาใส่ให้มันตรงกลางดอกเราตรงนี้ไม่ได้
อ๋อ
เออพาดมาเลย
เปียก
พาดมา พาดมา เนี่ยมือมือมือหนูรออยู่
ลวดมันอ่อนแห้งเนาะ
เอาอีกลวดไหมล่ะ
ลวดเด็กเอาลวดเลย
มันยาวแล้วล่ะเนี่ย
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ยาว ไหน โอเค รอนะ
เดี๋ยว
เอากากบาทนะพี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอายัง อ่ะพี่มาเอามุมนี้
เออ
กากบาทนะพี่นะ
เออ
อ่ะ พี่พี่ขึ้นไปตรงนี้แล้วบิดก่อนรอบนึงก่อน พี่ขึ้นไปตรงนี้ พี่มันมาเนี่ยบิดก่อนรอบนึง
เอา ตรงนี้เลยนะ
จากจากพี่บิดก่อนบิดล็อกก่อนเอามาไม่ได้ พี่บิดล็อกก่อนรอบนึง
เออ
แล้วแล้วพี่ก็เลี้ยวมาฝั่งนี้ เลี้ยวเชือกมาไอ้ลวดมาฝั่งนี้
ก็บอกพวกนั้นมากินนี่ก็ได้
อีกอันนึงข้างล่าง อีกอันนึงมาข้างล่าง
เขามีรถอยู่ค่อยเขาขี่รถมากินนี่ก็ได้
โอเค อ่ะเดี๋ยวหนูจะล็อกตรงนี้อ่ะพี่ดูพี่ดูดอก พี่จัดดอก
ดูดอก
พี่จัดดอกเลยเดี๋ยวหนูล็อกข้างในอันนี้ เอายัง
หาอย่างย้อน
เออสวยแล้วสวยแล้ว
ได้ยัง ล็อกแล้วนะ
ล็อกเลยสวยแล้ว ปล่อยงั้นแหละ
เอออันนั้นก็ปล่อยมันไป โอเคเก็บข้างๆแล้วใช่ไหม
เออ
โอเคโอเค งาม อ่ะถ่ายรูปทีนี้ เออ อันอันนี้ของพี่ พี่เอาเชือกมาล็อกให้หน่อยดิ ล็อกกับตัวนี้เลย ตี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 ล็อกนะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบ งามบอ
งามงามดอกเด่นที่สุด
เออ
อย่างนี้แหละ
งามเราหวังงาม
เหลืองอยู่กลาง เหลืองอยู่กลางสวยที่สุดใช่ไหมเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนสวยๆไหม
เป็นแม่บ้าน
สวยไหมเพื่อน
เราสั่งอะไรกันนะ เราสั่งอะไรกัน
สวัสดีนะคะคลิปนี้พอเพียงแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวว่า